เมื่อดวงแตก พลังชีวิตรั่วไหล ทำไมบางคนถึงกลับมาผงาดได้ใหม่ ราวกับมีปาฏิหาริย์ เจาะลึก ห้า ตำนานเครื่องรางแก้เคราะห์สายโบราณแท้ ที่ไม่ได้มีดีแค่พุทธคุณ แต่คือศาสตร์แห่งการปิดกั้น และสะท้อนพลังลบที่ตกทอดมาตั้งแต่อยุธยา เปิดความลับกลไกเบี้ยแก้ ที่ยอมแตกสลายเพื่อรับเคราะห์แทนเจ้าของ พลังมหาอุดจากตะกรุดโทนที่คุ้มครองถึงจิตวิญญาณ และบารมีพญานาคผู้ประคองชะตาไม่ให้พังทลายในวันที่ดวงตกต่ำที่สุด ถ้าชีวิตคุณกำลังเจอทางตัน หรือถูกโถมกระหน่ำด้วยอุปสรรคที่มองไม่เห็น นี่คือคัมภีร์พลิกชะตาที่ขุนนางและผู้มีอำนาจในอดีตเคยใช้เป็นความลับ มาพิสูจน์ศาสตร์แห่งการคุมดวงที่คนดวงตกต้องรู้ก่อนจะสายเกินไป เปิดตำนานเบี้ยแก้มหาพุทธาคมพลิกชะตา พลิกร้ายกลายเป็นดี รับแทนตัวเจ้าของ ในกระบวนเครื่องรางของขลังไทยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีเครื่องรางที่ทรงอานุภาพที่สุด เบี้ยแก้คือเครื่องรางที่ถูกขนานนามว่าเป็นเอกอุในด้านการแก้ปมปัญหาชีวิตที่มืดแปดด้าน พลิกชะตาจากที่กำลังตกต่ำให้กลับฟื้นคืนมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยกลไกการทำงานที่ซับซ้อนตามตำราโบราณ ผสมผสานระหว่างธาตุกายสิทธิ์และอาคมอันแก่กล้า ต้นกำเนิดจากภูมิปัญญาไสยศาสตร์กรุงเก่า รากเหง้าสืบทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในยุคที่ผู้คนยังต้องเผชิญกับภัยเร้นลับ ทั้งจากคุณไสย ยาสั่ง และอาถรรพ์ป่า การเดินทางในสมัยก่อนเต็มไปด้วยความอันตรายที่มองไม่เห็น เบี้ยแก้จึงเป็นของล้ำค่าที่เหล่าขุนนางชั้นสูง พ่อค้าวานิชที่ต้องเดินทางไกล และเหล่านักรบต้องพกติดตัวไว้เสมอ เพื่อเป็นเสมือนเกราะป้องกันชั้นนอก ที่คอยคัดกรองพลังงานไม่ดีไม่ให้เข้าถึงตัว หลักความเชื่อและกรรมวิธีการสร้างอันพิสดาร ความขลังของเบี้ยแก้ไม่ได้เกิดจากวัสดุเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากกลไกธาตุประสานธรรม โดยมีองค์ประกอบสำคัญ สาม ประการที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาโบราณอย่างลึกซึ้ง ตัวเบี้ย ในสมัยโบราณ เบี้ยคือเงินตราที่ใช้แลกเปลี่ยน จึงเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน รูปลักษณ์ของหอยเบี้ยมีลักษณะคล้ายกับการปิดกั้น หรือการโอบล้อม จึงถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการปิดกั้นสิ่งชั่วร้ายไม่ให้กล้ำกลาย ปรอท หัวใจสำคัญที่อยู่ภายในคือปรอท ซึ่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีชีวิตในทางไสยศาสตร์ ปรอทมีคุณสมบัติในการกิน หรือดูดซับสิ่งสกปรกและพิษร้าย โบราณอาจารย์จะต้องบริกรรมคาถาเรียกปรอทให้ไหลเข้าไปในตัวเบี้ยด้วยอิทธิฤทธิ์ พลังของปรอทนี่เองที่ทำหน้าที่เป็นตัวดักจับเคราะห์กรรมและสิ่งอัปมงคล ชันโรงและยัน เมื่อบรรจุปรอทแล้วจะต้องปิดปากเบี้ยด้วยชันโรงใต้ดิน ซึ่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่สร้างรังในดิน ซึ่งเชื่อว่ามีพลังในการอุดและกัน พร้อมทั้งลงอักขระเลขยันบนแผ่นทองแดงหรือตะกั่วเพื่อสะกดให้พลังงานทั้งหมดทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ พุทธคุณครอบจักรวาล แก้อะไรได้บ้าง คนโบราณเชื่อว่าเบี้ยแก้คือเครื่องรางที่มีชีวิต มันไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ป้องกัน แต่มันคือการดูด ขัง สะท้อน เคราะห์กรรมอย่างเป็นขั้นตอน แก้เคราะห์กรรมซ้อนเคราะห์ ในช่วงที่ชีวิตเหมือนโดนกระหน่ำซ้ำเติม ปัญหาประดังเข้ามาพร้อมกันหลายทาง เบี้ยแก้จะช่วยคลี่คลายพลังงานที่พันกันยุ่งเหยิงให้เบาบางลง ช่วยประคองชะตาไม่ให้ดิ่งลงเหว แก้ของคุณไสยและสิ่งอัปมงคล หากถูกกระทำด้วยคุณไสย ยาสั่ง หรือไปสัมผัสกับพลังงานลบจากสถานที่อโคจร ปรอทในเบี้ยแก้จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดูดซับสิ่งเหล่านั้นไว้ที่ตัวมันเอง แทนที่จะเข้าสู่ร่างกายเรา แก้ดวงแตกแบบไร้สาเหตุ สำหรับคนที่ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เสียหาย ทั้งที่ขยันและตั้งใจ เบี้ยแก้จะช่วยแก้ปมอาถรรพ์ที่อาจเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรหรือตำแหน่งดวงชะตาที่ปะทะกันอย่างรุนแรง เหตุผลที่เบี้ยแก้ยังคงเป็นอมตะจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้เบี้ยแก้แตกต่างจากตะกรุดหรือผ้ายัน คือความเชื่อว่าเบี้ยแก้สามารถรับแทนเจ้าของได้ มีเรื่องเล่าขานกันมากมายว่า ในยามที่เจ้าของเบี้ยแก้กำลังจะเผชิญกับเคราะห์หนักถึงแก่ชีวิต ตัวเบี้ยอาจจะเกิดรอยร้าวหรือแตกสลายไปเองโดยไม่มีสาเหตุ นั่นหมายความว่าเบี้ยชิ้นนั้นได้รับเคราะห์ทั้งหมดไปแทนตัวผู้บูชาแล้ว เป็นการสละตัวเองเพื่อต่อลมหายใจให้เจ้าของ นอกจากนี้เบี้ยแก้ยังมีคุณสมบัติที่เรียกว่ากันและแก้ในหนึ่งเดียว คือป้องกันไม่ให้เรื่องร้ายเกิด แล้วหากเกิดไปแล้วก็ช่วยแก้ให้กลับมาเป็นดีได้ จึงไม่น่าแปลกใจที่แม้ในโลกยุคปัจจุบัน ที่ผู้คนต้องเผชิญกับความวุ่นวายและแรงกดดันมหาศาล เบี้ยแก้ยังคงเป็นเครื่องรางอันดับต้นๆที่คนไทยโหยหาเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ สรุปการบูชาเบี้ยแก้ การพกเบี้ยแก้เปรียบเสมือนการมีบอดี้การ์ดทางวิญญาณ ที่คอยคัดกรองสิ่งสกปรกออกจากชีวิต ตราบใดที่ผู้บูชายังคงมั่นอยู่ในศีลธรรมและมีความกตัญญู พลังของเบี้ยแก้จะยิ่งทวีคูณ ช่วยเปลี่ยนทิศทางของลมแห่งเคราะห์กรรมให้กลายเป็นลมแห่งโชคลาภนำพาชีวิตให้ข้ามพ้นวิกฤตได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย เปิดตำนาน ตะกรุดโทน มหาอุดหยุดเคราะห์ ศาสตราปราการแห่งจิตวิญญาณ สายอยู่ยงคงกระพัน หากจะกล่าวถึงเครื่องรางที่มีความดุดัน ทรงพลัง และเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไสยเวทไทย คงหนีไม่พ้นตะกรุดโทน นี่คือเครื่องรางที่สร้างขึ้นมาเพื่อสภาวะสงคราม และการเผชิญหน้ากับความตายโดยเฉพาะ เป็นมหาอำนาจที่รวบรวมสรรพวิชาจากคัมภีร์อาคมโบราณ ทั้งไทยและเขมรเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเกราะคุ้มกายที่ไม่มีวันเสื่อมคลายสำหรับผู้ที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อแผ่นดินและหน้าที่ รากเหง้าแห่งศรัทธา คัมภีร์พระเวทไทยเขมร ตะกรุดโทนมีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อเรื่องการลงอักขระเลขยันต์บนแผ่นโลหะ ซึ่งสืบทอดมาจากคัมภีร์พระเวทโบราณ ที่ผสมผสานระหว่างพุทธาคมและไสยศาสตร์เขมรอย่างลงตัว ในสมัยก่อน ศาสตร์การลงตะกรุดถือเป็นวิชาชั้นสูง ที่พระเกจิอาจารย์ หรืออาจารย์ฆราวาสผู้เรืองเวท จะมอบให้แก่เหล่านักรบ นายด่านผู้รักษาประชายแดน และบุคคลที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตาย พลังของตะกรุดชนิดนี้ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ความอ่อนโยนหรือเมตตาปราณี แต่เป็นพลังแห่งการต้านทานและคุ้มครองอย่างเด็ดขาด ความหมายของคำว่าโทน หมายถึงหนึ่งเดียวหรือความเป็นเอกะ การสร้างตะกรุดโทนมีหลักการสำคัญคือ การบรรจุพลังงานทั้งหมดลงในดอกเดียวให้สมบูรณ์พร้อม ไม่จำเป็นต้องพกหลายชิ้นเพื่อเสริมกัน พลังของตะกรุดโทนถูกออกแบบมาให้คุมพลังไม่ให้แตก หมายถึงการรวบรวมสมาธิจิตของผู้สร้างและผู้ใช้ให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อสร้างกระแสพลังงานที่แข็งแกร่งประดุจกำแพงหินที่ยากจะทำลาย กรรมวิธีการสร้างเริ่มต้นจากการนำแผ่นโลหะ เช่น ทองแดง ตะกั่ว หรือเงิน มาลงอักขระด้วยเหล็กจาน ขณะจานนั้นผู้สร้างจะต้องกำหนดจิตและบริกรรมคาถาเฉพาะบทที่เน้นด้านมหาอุด หรือการปิดทวารและป้องกัน และคงกระพันชาตรี คือความทนทานต่ออาวุธ เมื่อม้วนแผ่นโลหะเสร็จแล้ว มักจะถักด้วยเชือกและลงรักปิดทอง เพื่อรักษาแผ่นยันข้างใน และเพิ่มความเข้มขลังตามความเชื่อโบราณ กลไกการแก้เคราะห์ ป้องกันภัยร้ายที่มาถึงตัว ตะกรุดโทนไม่ได้มีหน้าที่ในการดูดซับเคราะห์กรรมเหมือนเบี้ยแก้ แต่มีหน้าที่ในการปัดเป่าและกระแทกกลับพลังงานร้ายที่เข้ามาปะทะโดยตรง โดยเฉพาะเคราะห์กรรมที่มาในรูปแบบของอุบัติเหตุและความรุนแรง ป้องกันอุบัติเหตุหนักสำหรับผู้ที่ดวงชะตาขาดหรือกำลังเข้าสู่ช่วงเคราะห์ร้ายที่อาจถึงขั้นเลือดตกยางออก พลังมหาอุดในตะกรุดโทนจะช่วยเปลี่ยนวิถีของเหตุการณ์ร้ายให้คลาดแคล้วไปอย่างหวุดหวิด หรือจากหนักให้เป็นเบาได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุ้มครองจากการเดินทาง ในอดีตการเดินทางผ่านป่าเขาหรือด่านอันตราย มักพบกับอาถรรพ์และสัตว์ร้าย ตะกรุดโทนจะทำหน้าที่เป็นข่ายเพชรล้อมตัวผู้พกพาทำให้สิ่งชั่วร้ายมองไม่เห็นหรือเข้าไม่ถึงตัว ป้องกันการถูกทำร้าย ทั้งทางกายและทางพลังงาน ตะกรุดสายนี้ขึ้นชื่อเรื่องการป้องกันศัสตราวุธทุกชนิด รวมถึงการป้องกันการลองของ หรือการถูกทำร้ายด้วยคุณไสยสายดำที่มุ่งเอาชีวิต พลังของตะกรุดจะสะท้อนอำนาจมืดเหล่านั้นกลับไปยังแหล่งที่มา ข้อควรจำ ตะกรุดแก้เคราะห์ต้องเป็นสายป้องกันเท่านั้น สิ่งที่ผู้บูชาเครื่องรางต้องเข้าใจให้ถ่องแท้คือ ตะกรุดในโลกของไสยศาสตร์มีหลายสาย ทั้งสายเมตตามหานิยม สายเสน่ห์ และสายป้องกันภัย สำหรับการแก้เคราะห์ที่รุนแรงหรือดวงชะตาที่กำลังมีภัยคุกคาม ต้องใช้ตะกรุดสายป้องกันเท่านั้น เพราะตะกรุดสายเสน่ห์มักจะมีพลังงานที่อ่อนละมุนและเปิดรับเมตตา ซึ่งไม่สามารถต้านทานแรงประทะของเคราะห์กรรมที่ดุดันได้ ในขณะที่ตะกรุดโทนสายป้องกัน จะเน้นพลังงานที่ปิดและแกร่ง อุด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ถูกต้องในการหยุดยั้งเรื่องร้ายไม่ให้ถึงตัว เหตุผลที่ยังทรงอิทธิพลในยุคปัจจุบัน แม้ในปัจจุบันเราจะไม่ได้พกดาบออกไปทำศึกเหมือนนักรบโบราณ แต่ศึกชีวิตนั้นรุนแรงไม่แพ้กัน การเผชิญหน้ากับอุบัติเหตุบนท้องถนน การถูกหักหลังทางธุรกิจ หรือแม้แต่การจองเวรทางจิตใจจากผู้ไม่หวังดี ตะกรุดโทนจึงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ผู้ที่พกพาตะกรุดโทนมักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีจิตใจที่เข้มแข็ง และสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่ ๆ ได้โดยไม่หวั่นเกรง การบูชาตะกรุดโทนให้ได้ผลดีที่สุด ผู้ใช้ต้องตั้งมั่นอยู่ในความสัตย์จริงและมีความกล้าหาญ เพราะพลังของตะกรุดจะสื่อสารกับจิตใจของผู้ที่ใจถึงเท่านั้น เมื่อใจและของขลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว พลังมหาอุดจะแผ่ซ่านออกมาเป็นเกราะคุ้มครองที่ไม่มีสิ่งใดสั่นคลอนได้ เปิดตำนานหนังเสือและเขี้ยวเสือ มหาอำนาจคมศาสตรา ศาสตร์แห่งการสยบเคราะห์ร้ายด้วยตบะแห่งเจ้าป่า ในโลกของเครื่องรางของขลังไทยที่สืบทอดกันมานับพันปี หากจะหาเครื่องรางชนิดใดที่มีพลังอำนาจในการสยบและข่มขวัญศัตรูได้รุนแรงที่สุด ย่อมหนีไม่พ้นคือหนังเสือและเขี้ยวเสือ นี่คือเครื่องรางที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน ทรงพลัง และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจวาสนาที่ตกทอดมาจากความเชื่อร่วมกันของภูมิภาคอุษาคเนย์ตั้งแต่ไทย ล้านนา พม่า ไปจนถึงเขมร โดยมุ่งเน้นไปที่การใช้ตบะเดชะ เพื่อเอาชนะอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง รากเหง้าแห่งมหาอำนาจ จากเจ้าป่าสู่เครื่องรางของขลัง เสือถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งพงไพรมาทุกยุคทุกสมัย ด้วยลักษณะทางกายภาพที่น่าเกรงขาม ท่วงท่าที่สง่างาม และดวงตาที่สามารถสยบสัตว์ทุกชนิดในป่าให้หยุดนิ่งด้วยความกลัว ความเชื่อโบราณจึงถือว่าเสือเป็นสัตว์ที่มีตบะสูงส่งในตัวโดยธรรมชาติ แม้แต่ยามที่เสือคำราม ป่าทั้งป่าจะตกอยู่ในความเงียบสงัด พลังงานเหล่านี้เองที่ถูกนำมาผนวกเข้ากับวิชาอาคม เพื่อสร้างเป็นเครื่องรางสำหรับผู้นำ ในอดีต หนังเสือและเขี้ยวเสือถูกนำมาใช้จริงในกลุ่มนักรบชั้นสูง แม่ทัพนายกอง และผู้นำกองกำลังที่ต้องควบคุมคนหมู่มาก รวมถึงผู้ที่ต้องเดินทางเข้าสู่เขตแดนศัตรู พลังของเสือจะช่วยเสริมบารมีให้ผู้พกพาดูน่าเกรงขาม ทำให้ศัตรูเกิดความพรั่นพรึง ไม่กล้าคิดร้าย หรือหากคิดร้ายก็มักจะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด หลักความเชื่อ พลังแห่งการข่มเพื่อต้านเคราะห์ หัวใจสำคัญของเครื่องรางสายเสือคือคำว่าข่ม ซึ่งแตกต่างจากเครื่องรางสายอื่นอย่างชัดเจน หากเบี้ยแก้คือการดูดซับ และตะกรุดคือการป้องกัน เครื่องรางเสือคือการบดขยี้พลังงานลบให้ถอยรั้งกลับไป ตามตำราโบราณ เสือมีพลังที่สามารถแก้ทางเคราะห์ร้ายได้ดังนี้ ตบะมหาอำนาจ เป็นพลังงานที่แผ่ออกมาจากตัวผู้พกพาทำให้ผู้คนรอบข้างเกิดความเกรงใจและยำเกรง พลังนี้จะช่วยข่มเคราะห์ที่เกิดจากคน หรือเคราะห์ที่เกิดจากการถูกกดขี่ข่มเหง อำนาจการล่า เสือไม่เคยเป็นผู้ถูกล่า เครื่องรางสายนี้จึงช่วยให้ผู้บูชาไม่อยู่ในฐานะเหยื่อของสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ การงาน หรือความสัมพันธ์ การสะกดอาถรรพ์ พลังของเสือสามารถสะกดสัมภเวสี พลังงานชั่วร้าย หรืออาถรรพ์ป่าไม่ให้กล้ำกราย เพราะในทางไสยศาสตร์ ถือว่าเสือคือกายทิพย์ที่แรงที่สุด มหาพุทธาคมแก้เคราะห์ เมื่อดวงชะตาถูกเบียดบัง เครื่องรางหนังเสือและเขี้ยวเสือมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการแก้เคราะห์กรรมเฉพาะทาง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ชีวิตต้องปะทะกับคนหรือดวงที่แรงกว่า เคราะห์จากศัตรูและคนคิดร้ายสำหรับคนที่ต้องทำงานท่ามกลางความอิจฉาริษยา หรือมีคนจ้องจะทำลายชื่อเสียง พลังของเสือจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันที่แผ่รังสีแห่งความน่าเกรงขามออกมาทำให้คนคิดร้ายเกิดความลังเล ใจสั่น หรือประสบกับความล้มเหลวในการกระทำนั้นเอง ดวงชนและดวงถูกเบียด ในทางโหราศาสตร์ บางช่วงเวลาเราอาจจะเจอคนที่ดวงแข็งกว่าเข้ามาเบียดบังผลประโยชน์ หรือดวงชะตาไปตกในตำแหน่งที่เสียเปรียบ พลังของเสือจะช่วยหนุนดวงให้เรากลับมาโดดเด่น และมีพลังเหนือกว่าคู่แข่ง การแก้ปมปัญหายืดเยื้อ เคราะห์กรรมบางอย่างที่เรื้อรังมานาน เพราะถูกอำนาจลึกลับขัดขวาง เครื่องรางสายเสือจะช่วยฉีกปัญหาเหล่านั้นให้ขาดสะบั้นด้วยอำนาจการทำลายล้างพลังลบ ข้อควรเข้าใจ ความดุดันที่ไม่ใช่ความอ่อนโยน ต้องย้ำให้ชัดเจนว่า เครื่องรางหนังเสือหรือเขี้ยวเสือไม่ใช่สายเมตตาปราณี แต่มันคือศาสตร์แห่งการต่อสู้และการเอาตัวรอด การบูชาเครื่องรางประเภทนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว หรือผู้ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตที่ต้องการความรุนแรงทางพลังงานเพื่อแก้ไขสถานการณ์ การสร้างเครื่องรางเสือตามตำราโบราณ มักจะมีการลงยันต์หัวใจเสือหรือเสือเผ่น เพื่อกำกับพลังงานให้เป็นไปในทางที่เป็นมหาอำนาจและแคล้วคลาด ผู้ที่ครอบครองจึงมักจะมีนิสัยเปลี่ยนไปในทางที่มีความมั่นใจมากขึ้น กล้าตัดสินใจและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคได้ง่ายๆ บทสรุปแห่งเจ้าพยัคฆ์ ในปัจจุบัน แม้ป่าไม้จะลดน้อยลง แต่ป่าคอนกรีตกลับเต็มไปด้วยศัตรูที่มองไม่เห็น และการชิงดีชิงเด่นที่รุนแรง หนังเสือและเขี้ยวเสือจึงยังคงได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย โดยเฉพาะในกลุ่มนักบริหาร ข้าราชการ และผู้ประกอบบริษัทเสี่ยง การพกเครื่องรางสายนี้เปรียบเสมือนการพกบารมีติดตัวไปทุกที่ อย่างไรก็ตาม เคล็ดลับสำคัญของผู้บูชาเครื่องรางเสือคือ ต้องมีสัจจะ เพราะเสือเป็นสัตว์ที่มีเกียรติและเด็ดเดี่ยว ผู้ที่รักษาคำพูดและมีความรับผิดชอบ จะสามารถดึงพลังจากเครื่องรางชนิดนี้ออกมาได้สูงสุด พลังแห่งเจ้าป่าจะช่วยหนุนนำให้คุณก้าวข้ามทุกเคราะห์กรรม สยบทุกศัตรู และยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของชะตาชีวิตได้อย่างสง่างาม ตอนที่ สี่ พระปิดตามหาอุด ศาสตร์แห่งการระงับเวร ปิดช่องว่างแห่งเคราะห์กรรม ในบรรดาวัตถุมงคลที่รวมเอาความศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธคุณ และอิทธิฤทธิ์ทางไสยศาสตร์เข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบเนียนที่สุด พระปิดตาคือคำตอบสุดท้ายของผู้ที่ต้องการความสงบและโชคลาภไปพร้อมกัน นี่คือเครื่องรางที่ไม่ได้มุ่งเน้นการปะทะด้วยพละกำลังเหมือนเสือ หรือการป้องกันชั้นนอกเหมือนตะกรุด แต่เป็นศาสตร์แห่งการสำรวมจิต และปิดช่องว่างเพื่อไม่ให้เคราะห์ร้ายสามารถแทรกซึมเข้ามาถึงตัวเจ้าของได้ รากเหง้าแห่งพุทธไสยศาสตร์ การจำลองสภาวะนิโรธสมาบัติ รูปจำลองของพระปิดตาหรือพระควัมปติ มีที่มาจากพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลผู้มีรูปงามจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและอุปสรรคในการปฏิบัติธรรม ท่านจึงใช้อิทธิฤทธิ์อธิษฐานจิตให้รูปกายเปลี่ยนไป และมักอยู่ในอาการสำรวมอายตนะ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส โบราณอาจารย์สายไสยศาสตร์จึงนำรูปลักษณ์นี้มาสร้างเป็นเครื่องราง โดยเน้นนัยยะการปิดทวารทั้งเก้าเพื่อให้พลังงานภายในบริสุทธิ์ และพลังงานลบภายนอกเข้าไม่ถึง ในสมัยก่อน พระปิดตาสายเก่ามักถูกมอบให้แก่คนค้าขายที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนหมู่มาก และคนที่มีดวงแรง หรือดวงที่มีลักษณะเด่นเกินไปจนมักถูกเพ่งเล็งจากสิ่งรอบข้าง หลักความเชื่อ ปิดตาเพื่อเปิดดวง ความเชื่อหลักของพระปิดตาสายเก่าคือ การปิดเคราะห์ ปิดกรรม โดยมีกลไกสำคัญคือ การกำจัดสิ่งรบกวน เมื่อเราปิดตาลง เราจะไม่มองเห็นสิ่งที่ทำให้เกิดกิเลสหรือความวุ่นวาย ในทางเครื่องรางหมายถึงการปิดช่องทางที่คนจะมาใส่ร้ายป้ายสี หรือปิดทางที่พลังงานอัปมงคลจะพุ่งเป้ามาที่ตัวเรา มหาอุดและเมตตาในหนึ่งเดียว พระปิดตาสายเก่ามักสร้างจากเนื้อผงคลุกรัก หรือเนื้อโลหะผสม ซึ่งลงอักขระทางด้านลาภ ผล พูน ทวี ควบคู่ไปกับแคล้วคลาด ทำให้ผู้บูชาได้รับทั้งความคุ้มครอง และช่องทางทำกินที่ราบรื่น แก้ปัญหาชีวิตเมื่อโลกทั้งใบดูเหมือนจะหันหลังให้คุณ พระปิดตามีคุณวิเศษในการแก้ปัญหาชีวิตที่มักเกิดขึ้นจากมนุษย์และพลังงานแฝง ดังนี้ แก้ดวงตกโดยไม่รู้สาเหตุ ในยามที่ชีวิตติดขัดเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้น พลังของพระปิดตาจะช่วยปิดรอยรั่วของบุญกุศล และช่วยให้เจ้าของดวงชะตาสามารถตั้งสติจนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ แก้การถูกอิจฉาริษยาและกลั่นแกล้ง สำหรับคนที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี หรือมักถูกแทงขังหลัง พระปิดตาจะช่วยสร้างเกาะกำบังทางเมตตา ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นช่องทางที่จะทำร้าย หรือทำให้ความอิจฉานั้นแพ้ภัยไปเอง แก้ชีวิตที่ติดขัดหลายด้าน หากความซวยมักมาพร้อมกัน ทั้งเรื่องงาน เงิน และความสัมพันธ์ พลังแห่งการสำรวมจิตในพระปิดตาจะช่วยจัดระเบียบพลังงานชีวิตให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น เครื่องรางพญานาค เจ้าแห่งสายน้ำ ผู้รักษาสมดุลแห่งกรรม หากจะกล่าวถึงเครื่องรางที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแถบลุ่มน้ำโขง ตั้งแต่ไทย ลาว ไปจนถึงล้านช้าง เครื่องรางพญานาคคือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และอำนาจวาสนาที่ไม่อาจปฏิเสธได้ พญานาคไม่ใช่เพียงสัตว์ในตำนาน แต่คือผู้พิทักษ์ขุมทรัพย์ และผู้รักษาสมดุลแห่งโลกวิญญาณ ที่มีบทบาทสำคัญในการประคองดวงชะตาของผู้คน ในยามที่โลกมนุษย์เต็มไปด้วยความผันผวน ที่มาและจิตวิญญาณแห่งลุ่มน้ำโขง พญานาคเป็นกึ่งเทพกึ่งสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์สูง และมีความใกล้ชิดกับพุทธศาสนาอย่างมาก การบูชาเครื่องรางพญานาคในสายโบราณ มักจะอยู่ในรูปของนาคเกี้ยว บ่วงนาคบาศ หรือดวงแก้วพญานาค เครื่องรางเหล่านี้ถูกใช้จริงโดยกลุ่มพ่อค้าที่เดินทางทางน้ำ นักเสี่ยงโชค และผู้ที่มีดวงแรง หรือดวงที่มีบุญเก่ามาก แต่ก็มีเจ้ากรรมนายเวรแรงเช่นกัน หลักความเชื่อ ผู้รักษาสมดุลและประคองชะตา พญานาคมีลักษณะเด่นคือการเป็นตัวแทนของธาตุน้ำ ซึ่งมีคุณสมบัติในการปรับตัวและไหลเวียน หลักความเชื่อสำคัญคือ ไม่ตัดกรรม แต่ประคองชะตา พญานาคเป็นผู้เคารพในกฎแห่งกรรม ท่านจึงไม่ได้มีหน้าที่ในการตัดกรรมให้หายไป แต่มีหน้าที่ในการประคองไม่ให้พัง เปรียบเสมือนเรือที่พยุงให้เราลอยลำอยู่ได้ แม้จะเจอกับคลื่นยักษ์แห่งเคราะห์กรรม ผู้รักษาขุมทรัพย์ นาคคือกายทิพย์ที่ดูแลทรัพย์ในดินและสินในน้ำ การพกเครื่องรางนาคจริง เป็นการเชื่อมต่อกับพลังแห่งความมั่งคั่งไม่ให้ขาดสาย กลไกการแก้เคราะห์ ปรับสมดุลในช่วงชะตาพลิกผัน เครื่องรางพญานาคโดดเด่นอย่างยิ่งในการแก้เคราะห์กรรมที่เกี่ยวข้องกับความแปรปรวน แก้เคราะห์จากดวงขึ้นลงแรง สำหรับคนที่ชีวิตมีความผันผวนสูง วันนี้รวย พรุ่งนี้ล้ม พลังของนาคจะช่วยสร้างความนิ่งและความต่อเนื่องให้เกิดขึ้นในชีวิต แก้ปัญหาวิกฤตเงินรั่ว หากคุณเป็นคนที่หาเงินได้มาก แต่มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปตลอดจนไม่เหลือเก็บ เครื่องรางพญานาค โดยเฉพาะบ่วงนาคบาศจะช่วยกินไม่หมด อดไม่มี และอุดรอยรั่วทางการเงินด้วยพลังแห่งการขดรัด แก้ระบบอารมณ์ในช่วงดวงตก ในช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก จิตใจจะมักร้อนรุมแปรปรวน พลังธาตุน้ำจากพญานาคจะช่วยชโลมจิตใจให้เย็นลง ทำให้มีสติในการแก้ไขปัญหา ไม่ตัดสินใจผิดพลาดซ้ำเติมเคราะห์ที่มีอยู่อีก บทสรุป พลังแห่งการยอมรับและเติบโต ความนิยมในพระปิดตาและเครื่องรางพญานาค แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของความเชื่อไทย ที่เริ่มจากการต่อสู้ มาเป็นการตั้งรับและปรับตัว การบูชาเครื่องรางทั้งสองชนิดนี้ ไม่ใช่การขอให้ปาฏิหาริย์บันดาลให้ทุกอย่างหายไปในพริบตา แต่เป็นการเสริมพลังใจให้แข็งแกร่งพอ ที่จะปิดประตูแห่งหายนะ และประคองตนเองให้เดินบนเส้นทางแห่งความเจริญได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าคุณจะเลือกบูชาเครื่องรางชนิดใด สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำความเข้าใจว่า เครื่องรางคือเครื่องเตือนสติ หากเรามีสติเหมือนพระปิดตา และมีความยืดหยุ่นเหมือนพญานาค เคราะห์กรรมใด ๆ ก็ยากที่จะทำลายชีวิตเราได้อย่างสิ้นเชิง